ดินเนอร์สุดหวานแต้วไฮโซณัย พร้อมหน้าทั้งสองบ้าน ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ในเรื่องของหัวใจของนางเอกสาวชื่อดัง แต้วณฐพรก็เต็มไปด้วยสีชมพูหลังจากที่คบหาดูใจกับไฮโซณัยมาสักระยะความหวานของทั้งสองคนก็ไม่เคยลดลงไปเลยค่ะ โดยล่าสุดเนื่องในวันเกิดของไฮโซณัย แต้วณฐพร ก็ได้ความคุณแม่ไปร่วมโต๊ะทานอาหารกับครอบครัวไฮโซณัยด้วยบอกเลยว่า เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆทั้งสองครอบครัวมีความสนิทสนมกันไม่ใช่น้อยโดย คุณแต้วณฐพรได้เขียนแคปชั่นอวยพรหวานใจว่า Wish all your journey would be full of love, love and happiness นะคะ Happy birthday at ปนายขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความรักเสียงหัวเราะและความสุขนะคะ สุขสันต์วันเกิดแอดปนายต้องบอกเลยว่าตอนนี้ในเรื่องของหัวใจของนางเอกสาวชื่อดังแต้วณฐพร ก็เต็มไปด้วยสีชมพูหลังจากที่คบหาดูใจกับไฮโซณัยมาสักระยะความหวานของทั้งสองคนก็ไม่เคยลดลงไปเลยค่ะ